เหยื่อมะเร็งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่คือชายอาวุโสวัยเกิน 60 ปีไปแล้ว แต่ละรายจะเผชิญสภาวะอาการ ซึ่งผู้เคยเจอฤทธิ์พิษภัยของมันมาแล้ว จะให้ความกระจ่างได้เป็นอย่างดี
ช่วงแรกก็มีอาการแบบฉี่ กั้นไม่อยู่พอปวดฉี่ปุ๊บมันจะออกเลยนะฮะเป็นอยู่พักใหญ่นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็มีอาการอื่นอีกพอกั้นถึงสุดแล้วมันก็เลยการฉี่ไม่ออกก็เลยไปหาหมอเขามาพบว่าค่า PSA นะมันสูงกว่ามาตรฐานครั้งที่สองก็มาเช็คอีกทีให้ยาไปทานแล้วเช็คอีกทีขยับสูงไปอีก ก็เลยหมอให้ไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจตัดชิ้นแรกครั้งแรกก็ไม่เจอทำใหม่ครั้งหนึ่งมาเจอครั้งที่สองเนี่ยว่าเป็น มะเร็งอยู่ที่ต่อมลูกหมาก
กรณีที่ตรวจแล้วไม่พบความผิดปกตินั้นเคยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งที่ผลตรวจ PSA ของผู้ป่วยระบุค่าสูงกว่า 4.0 เนื่องจากวิธีตรวจมาตรฐานเดิมที่ใช้กันมาหลายปี เป็นการตรวจแบบสุ่มตรวจ ซึ่งไม่อาจมั่นใจได้ 100%
สมัยนั้นเรายังไม่มีการเจาะเลือดตรวจนะเราก็ใช้วิธีการตัดชิ้นเนื้อ แต่ชิ้นเนื้อแบบสุ่มนะฮะก็คือเอา จิ้มไปที่ต่อมลูกหมากเอาเข็มเล็กๆนะฮะจิ้มไปที่ต่อมลูกหมากแล้วก็เอาเนื้อไปตรวจดูว่ามันมีมะเร็งอยู่หรือเปล่านะครับการตรวจ confirm มีความจำเป็นมาก ปัจจุบันนี้เราก็เหมือนกับว่าใช้เครื่องมือ MRI Fusion Biopsy กับอัลตราซาวด์นะครับคือเหมือนกับการ ตรวจชิ้นเนื้อแบบพุ่งเป้านะฮะ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่ดีเด่นเป็นข้อแรกสำหรับท่านชายอาวุโสที่อยู่ในฐานะกลุ่มเสี่ยง รวมถึงกลุ่มที่เป็นเหยื่อมะเร็งต่อมลูกหมาก จะได้รับทราบผลการตรวจเซลล์มะเร็งจากชิ้นเนื้อตัวอย่างด้วยเทคโนโลยี MRI Fusion ซึ่งจะเชื่อมภาพที่สแกนต่อมลูกหมากของผู้ป่วยด้วย MRI มาทับซ้อนกับภาพ3มิติจากเครื่องอัลตราซาวด์ตรงตำแหน่งเดียวกันทำให้แพทย์เห็นเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างถนัดตาในเวลานั้นเลย จึงสามารถแทงเข็มเข้าไปดูดชิ้นเนื้อที่มีเซลล์มะเร็งออกมาตรวจได้โดยไม่พลาด และเมื่อตรวจยืนยันแล้ว ผู้ป่วยก็เข้าสู่ขั้นตอนการบำบัดรักษาต่อไป ทุกวันนี้จึงมีการนำเข้ามาใช้ประโยชน์ที่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลของรัฐบางแห่ง ขณะที่โรงพยาบาลธนบุรีเป็นโรงพยาบาลเอกชนลำดับต้นๆที่สั่งนำเข้ามาเพื่อเป้าหมายในการสกัดมะเร็งต่อมลูกหมากให้สำเร็จผลแต่ต้นมือด้วยความมุ่งหวังในการลดปัญหาให้ท่านชายอาวุโสที่เป็นกลุ่มเสี่ยงทุกระยะของโรคนี้ โดยมีผู้สนใจทยอยเข้ามารับบริการตรวจที่โรงพยาบาลธนบุรีเพิ่มขึ้นเป็นลำดับมา
ไปตรวจประจำปีร่างกายประจำปีครับ ที่โรงพยาบาลแล้วก็ มีค่าตัว PSA ที่สูง ขึ้นมาประมาณ4ครับ เลยมาหาหมอคุณสิทธิพรหมอก็ไปทำ MRI เห็นมีเชื้อชิ้นเนื้อ งอกขึ้นมา นั่นแนะนำมาเจาะ ด้วยเครื่องที่ธนบุรี เจาะแล้วผลบอกออกมาว่าเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าจะใช้ฉายแสงก็ได้หรือว่าจะผ่าตัดก็ได้แล้วทางลูกสาวเขาบอกว่า ถ้าฉายแสงมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหนักขึ้น เลยบอกว่าผ่าตัดไปเลยดีกว่า
คือมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเจอระยะเริ่มต้นเนี่ยการรักษาให้หายขาดมีโอกาสสูงมากนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็รักษาได้นะโดยการผ่าตัดการฉายแสงนะครับ ถ้าเกิดเป็นระยะเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าเป็นระยะท้ายหรือว่าเป็นระยะที่มันกระจายไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดเนี่ยจะน้อยนะครับ ก็ จำเป็นต้องใช้พวกยาพวกฮอร์โมนช่วยหรือว่าบางทีต้องใช้พวกเคมีบำบัดช่วยครับสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเราก็ผ่าตัดแบบเปิดแล้วก็เปิดแผลหน้าท้องเข้าไปแล้วก็เอามือเราเนี่ยใหญ่ๆเข้าไปในช่องท้องแล้วก็ไปตัดไปผูกไปจี้เลือดหยุดแล้วก็เอาอวัยวะออกมาแล้วก็ทำการเย็บซ่อมแซมนะฮะเพราะฉะนั้นแผลเนี่ยจะเอามือเข้าไปสองมือได้ก็ต้องใหญ่ขนาดนี้นะฮะ มันก็ค่อนข้างจะยากเอาการเหมือนกันแล้วบางครั้งเนี่ย บางซอกบางหลืบซึ่งไฟมันเข้าไปไม่ถึงที่ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเป็นมุมเล็กๆปัจจุบันนี้ก็จะมีการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์หรือเราเรียกว่า robot เนี่ยนะครับได้ผล เป็นที่ดีมากนะครับหลักการก็คือเราก็จะเจาะรูเล็กๆประมาณสักขนาดนิ้วก้อยนะฮะเข้าไปในที่บริเวณ หน้าท้องคนไข้แล้วก็เอาเครื่องมือคล้ายๆตะเกียบ สอดเข้าไปในรูเหล่านี้นะฮะแล้วก็ที่ปลายเครื่องมือเนี่ยเราก็ผลิตไอตัวมือเขาเรียกมือกลที่ปลายตะเกียบเนี่ยซึ่งสามารถทำงานได้กับมือมนุษย์เลยนะเข้าไปแล้วก็สามารถทำผ่าตัดแทนมือเราที่ใหญ่ๆเนี่ยได้นะครับโดยที่หมอเนี่ย เป็นคนนั่งควบคุมอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็นอกจากข้อดีของมือที่เล็กแล้วเนี่ย มันก็จะมีกล้องที่มีกำลังขยายมากกว่าปกติถึง 10 เท่านะตรงนี้ก็จะทำให้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะมันก็จะบางครั้งเห็นมากกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่าอีกนะครับเห็นชัดกว่าเพราะมันมีการขยาย แล้วก็มีไฟซึ่งสามารถทำให้เราเห็นได้ชัดและเป็นภาพ3มิติตรงนี้ก็จะทำให้ประโยชน์ของการผ่าตัดได้ดีมากขึ้นนะครับก็คือเราเอามะเร็งออกได้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเก็บเส้นประสาทซึ่งมีความสำคัญมากในการแข็งตัวขององคชาตหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็จะได้ไม่เสียสมรรถภาพหลังผ่าตัดไปนะครับการควบคุมการถ่ายปัสสาวะก็จะดีกว่าในกลุ่มที่เราใช้ robot ผ่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนไข้ได้ประโยชน์จากการผ่าตัดมากที่สุดคือมะเร็งออกมากกว่าแล้วก็ผลการสูญเสียแทรกซ้อนจากการผ่าตัดก็จะน้อยกว่าเสียเลือดน้อยกว่าแล้วก็คนไข้เจ็บตัวน้อยกว่าฟื้นตัวเร็วกว่าเพราะว่าแผลมันเล็กกว่า
เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเด่นประการที่ 2 ของโรงพยาบาลธนบุรี ซึ่งมีเป้าหมายในการสยบฤทธิ์พิษภัยของมะเร็งต่อมลูกหมาก ให้ท่านชายอาวุโสมีที่พึ่ง ซึ่งเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพสูงล้ำนำยุคเมื่อมารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรี การตรวจพบและรักษามะเร็งต่อมลูกหมากตั้งแต่ระยะแรกเริ่มของโรค ขณะที่ยังมีขนาดเล็กและยังไม่ลุกลามกระจายสู่อวัยวะอื่น ก็สามารถรักษาหายขาดได้